สารพันข่าวสารวันนี้ ชาวเมืองเชียงใหม่แห่อุดหนุนขนมไทยกับพ่อค้าฝรั่งผมทองชาวเบลเยียม จากนั้นไปที่จังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ ยาวกว่า 3 เมตร บุกเข้ากินไก่และเป็ดไข่ และปิดท้ายนี่และเมืองไทย จะพาไปถ่อแพล่องแม่น้ำน่าน สัมผัสบรรยากาศต้นฤดูฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ
วันศุกร์แล้วนะคะ
ดูน้ำเสียงสดใสกว่าทุกๆวัน
มีความสุขใช่ไหม วันศุกร์มันก็ตามชื่อไง วันศุกร์ก็ต้องมีความสุข เสาร์อาทิตย์ก็จะได้พักผ่อนกัน คุณผู้ชมก็จะได้พักผ่อนด้วย
นะครับงั้นเราส่งท้ายสัปดาห์กันด้วยข่าวที่น่าจะทำให้หลายคนยิ้มได้
นะคะ
มีรอยยิ้มติดกลับบ้านไป
ใช่ ข่าวอะไรคะพี่
ข่าวแรกนี่ <laughs> แหมคุณ
<laughs> เห็นเขาบอกว่าอะไรเรื่องเกี่ยวกับฝรั่งอะไรเนี่ย
ใช่นะครับเขาบอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเขากำลังฮือฮานะครับเป็นตลาดนัดนี่แหละนะครับพ่อค้าขายขนมเขาบอกว่า
ใช่ไหม ค่ะ มีอะไร
นี่คนนี้ครับ
ฝรั่งขนมไทยด้วยอ่ะ
เป็น เมื่อกี้ไฮไลท์บอกว่าเป็นฝรั่งผมทอง
ไหนดูซิ
จะบอกว่าเป็นฝรั่งผมน้อยน่าจะถูกกว่า
ผมอาจจะทองเหลือน้อยไปนะ อายุเขาเยอะแล้วไง
นะครับ คุณพี่ฝรั่งคนนี้นะครับเขามีชื่อว่ามิสเตอร์วินนะครับ
วิน
วัย 42 ปี 42 เท่านั้นเอง
อ๋อเหรอเขาไม่เยอะนี่เท่าพี่แก่กว่าพี่เจี๊ยบไม่เท่าพี่เจี๊ยบ
แก่กว่าเยอะเพราะดูจากศีรษะแกรีบ
อ๋อแก่กว่าเหรอ ทำไมฮะ
ไปแล้ว <laughs> นะครับก็เป็นชาวเบลเยียมนะครับขายขนมไทยอยู่ที่ตลาดนัดบ้านป่าคาอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับน่าชื่นชมมากๆหลายคนอุดหนุนขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับทราบมาว่าคุณพี่ฝรั่งท่านนี้นะครับคุณวินเนี่ยมิสเตอร์วินนะครับใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมากว่า
อืม ค่ะ
10 ปีแล้ว
โอ้โห
แต่งงานกับสาวไทยนะครับ
นี่ไง
แล้วก็มีลูกน่ารักมากๆนะครับเป็นเด็กชายวัย 3 เดือนเอง
ค่ะ
ชื่อว่าน้องออสการ์ นะครับทุกๆวันเนี่ยภรรยาก็จะเป็นคนทำขนม ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นคนห่อแล้วก็นำไปขายที่ตลาดนัดนะครับขนมก็มีหลายอย่างเลยนะครับเช่น
อืม อะไรบ้าง
ขนมลิ้นหมา
ไม่รู้จัก พี่เจี๊ยบรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นยังไง
น่าจะเป็นขนม
อาจจะเป็นถมไทยโบราณ
ในพื้นที่เขานะครับขนมน้ำอ้อย
เออ ก็ไม่เคย
ข้าวต้มมัดนะครับ
ค่ะ
ข้าวต้มสามเหลี่ยมถั่วแปบแล้วก็ขนมถ้วยขนมถ้วยรู้จักไหม
รู้จักอร่อยจะตาย
จ้านะครับนึกว่ารู้จักแต่อะไรนะ
อะไร
ขนมนอกต่างประเทศ
โอ้ยไม่ฉันกินได้หมดแหละถ้ามีให้กินอ่ะกินฟรียิ่งชอบเลย
ฟองดูอะไร นะครับก็ต้องบอกว่าได้รับกระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญหลายๆคนเขาไม่เคยเห็นฝรั่งขายขนมไทยก็เลยอุดหนุนขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับขายหมดทุกวัน
ค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงคือเขาชอบใช่ไหมคือมันแปลกดีฝรั่งแบบปกติต้องแบบเฮ้ยน่าจะขายเอาขนมฝรั่งขนมเค้กขนมอะไร
นะครับ แซนด์วิช อะไรแบบนี้
แต่นี่ขนมไทยแบบไทยโบราณเรายังไม่รู้จักเลยนะคะ น่ารักดีนะคะคุณพี่
น่าจะมีเสียงคุณมิสเตอร์วินมาฝากหน่อย
โอ้ไม่มี
ขายอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เขาจะพี่จะแปลให้เขาไหมอาจจะพูดไทยได้หรือเปล่าไม่รู้
เอาแปะ โอ้อยู่มา10 ปีแล้ว
โอ้10 ปีน่าจะพอได้แต่น่าทานมากๆเลยแล้วราคาเมื่อกี้เห็นไม่แพง20
น่าจะได้แล้ว
บาท25 บาทเอง
ครับ
หิวเลยเห็นแบบนี้นะคะ
นี่ลูกชายนะครับ
อ๋อเนี่ยน้องออสการ์เหรอ
ครับ
โอ้น่ารักน่ารักนะคะคุณแม่ก็น่ารักนะคะเอาไปอุดหนุนกันใครผ่านไปผ่านมานะคะยังอยู่ที่เรื่องของ
ครับ
อาหารนะคะแต่ว่าเอ๊ะอันนี้ฟังแล้วก็แปลกๆนะ
ครับ
มันเป็นไอเดียเขาบอกไอเดียเก๋เนี่ยพี่เห็นในกระเช้า
กระเช้าครับ
พี่เจี๊ยบมองเป็นอะไร หมดเวลาละ
เป็น
สายตาไม่ดีสิน้ำพริกปลาทูเห็นไหมมีผักแกล้มผักอะไร
<laughs> น้ำพริก ปลาทู
แต่เขาเอามาเป็นไหว้ครู
ผ่านพุ่ม
พานพุ่มเป็นพานไหว้ครูนะคะปกติก็ต้องใช้แบบพวกดอกไม้ใช่ไหมแต่อันนี้
ดอกลักดอก
ดอกเข็ม
เข็ม
อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ใช้เป็นไอเดียเก๋นะคะมีเป็นน้ำพริกปลาทูเป็นเซตเลยว่าอย่างนั้นเถอะไม่ใช่ว่าน้องๆเขาหิวนะแต่ว่าเป็นไอเดียนะคะของเด็กนักเรียนม 5/9 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะจังหวัดพิษณุโลกก็ได้รับความสนใจกับเพื่อนๆและคุณครูเป็นอย่างมากในพานเนี่ยจะมีน้ำพริกมีปลาทูใส่กระเช้ามีผักสดอย่างมะเขือกรอบทานกับน้ำพริกแทนพานดอกไม้ส่วนพานธูปเทียนก็มีนะคะแต่ว่าจัดมาเป็นของหวาน พวกลูกชุบทองหยิบทองหยอดอะไรแบบนี้สีสันสวยงามพานผลไม้ก็มีเหมือนกันนะเป็นไอเดียที่เด็กๆเนี่ยนะคะก็คิดกันขึ้นมาเพราะว่าทำทุกอย่างทำจากวัสดุจากธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็เน้นเรื่องของการสืบสานประเพณีที่ดีงามน้อมรำลึกถึงพระคุณครูอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะพอไปไหว้เสร็จปุ๊บ
อืม ทำไม
ทานกันเลยค่ะคุณครูนักเรียนร่วมกันทานเนี่ยของคาวหวานมีหมด
เอาผักเอาน้ำพริกไว้แล้วกระเช้าทานเข้าไป
อันนี้คิดไม่ได้หรือยังไง <laughs> สมองเริ่มไปแล้วนะ
สงสัยว่า วันศุกร์ไง
โอ้อยากจะกลับบ้านละสินะคะ
ไปที่เรื่องราวของความผาดโผนตื่นตาตื่นใจกันบ้างดีกว่านะครับไปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับไปพบคุณลุงท่านหนึ่งนะครับวัยก็59
ค่ะ ทำไมฮะ
ปีแล้วนะครับลีลาการขี่จักรยานนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆดูเอาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าที่มาที่ไปคืออะไรนะครับ
ก็เยอะนะ เฮ้ยปล่อยมืออะ ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณลุงท่านนี้เนี่ยมีชื่อว่าคุณทองใบตางจงราชนะครับอายุเนี่ยเห็นแบบนี้ดูใส่หมวกใส่ชุดนี่
ดูไม่น่าจะเยอะนะ
ดูไม่รู้นะครับ 59 ปีแล้ว
ดูแข็งแรง จะ60แล้วนะ
นะครับก็โชว์ลีลาการปั่นจักรยานปล่อยมือบ้างนะครับแล้วก็มีทริคช็อต
คืออะไรฮะ
มีการโยนลูกมะนาวแล้วก็รับด้วยมือเดียวการกระโดดเชือก
เฮ้ย โอ้โห
อะไรเงี้ยก็
นี่เหรอเนี่ยเหรอ
นี่นะครับเห็นไหม
ให้เจ๋งนะคุณลุงแนะนำโยนทุเรียนดีกว่าทุเรียนอะ
59 แล้วนะครับ
<laughs> ให้พี่เจี๊ยบโยนแล้วกัน
ยังไงก็
เอาเพลาๆหน่อยนะเอาแต่กระโดดเชือกนี่ก็ดูดิแข็งแรง
เห็นใจเผาๆหน่อย อ้าว ไม่ธรรมดานะครับก็โชว์ให้น้องๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียนบ้านน้ำเรื่องนะครับได้ชมเพื่อรณรงค์ให้เด็กๆเนี่ยหันมาใช้จักรยานแทนรถจักรยานยนต์ซึ่งคุณลุงทองใบนะครับให้เหตุผลสั้นๆว่า
ค่ะ
เพราะชีวิตชนบทเนี่ยมีสภาพแวดล้อมเหมาะแก่การปั่นจักรยานมากกว่านั่นเองนะครับคุณลุงก็ตั้งใจว่าจะปั่นจักรยานโชว์เด็กนักเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดสุโขทัยเลยทีเดียวนะครับที่สุดของความตั้งใจก็คือปั่นไปทั่วประเทศไทยนั่นเองโอ้
ปั่นไปทั่วประเทศ
จริงๆในกรุงเทพเนี่ยหลายคนอยากจะขี่จักรยานแต่แหม
มีข่าวไม่ดีใช่ไหม
สภาพผิวจราจรเส้นทาง
ไม่เอื้อเลย
มันไม่เอื้อต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะเอื้อมากกว่านะครับ
ค่ะ เผื่อขี่ไปขี่มาโดนรถชนอีกเป็นข่าวอีกเสียชีวิตอีกที่เห็นในข่าวเนี่ยนะคะ
ก็ลองดูช่วยลดโลกร้อนช่วยให้เราสามารถออกกำลังกายได้
แข็ง ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงแบบคุณลุงแบบนี้ถือว่าแข็งแรงมากๆนะคะ ชื่นชมมากๆเลยมาอีกเรื่องนึงอันนี้ก็น่าชื่นชมเหมือนกันนะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใช้คำนี้ดีกว่าแต่คนที่คิดค้นเป็นนี่
ครับ
ไม่ใช่คฤหัสถ์แต่เป็นพระสงฆ์
ครับ
พระครูวิมลปัญญาคุณเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมอำเภอโขงเจียมที่อุบลราชธานีท่านเนี่ยมีการประดิษฐ์รถเข็นไฟฟ้าอเนกประสงค์ชุดนอนนาฟังแล้วงงไหม
โอ้โห
ชื่อยาวมาก
ครับ
รถเข็นไฟฟ้าอเนกประสงค์ชุดนอนนา
ครับ
เป็นอย่างนี้ค่ะคือรถเข็นชุดนี้เนี่ยนำไปใช้ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ใช้พลังงานแสง
คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์แล้วก็สามารถสูบน้ำไปเหมือนเครื่องสูบน้ำเวลาเรา
อาทิตย์ ครับ
ชาวนาเนี่ยเขาไป
ครับ
เขาเรียกอะไรนะไปที่นาเนี่ยก็จะมีการสูบน้ำใช่ไหมฮะทีนี้ต้องใช้พลังงานปกติเนี่ยปั๊มขึ้นมาแต่อันนี้เนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์
ใช่ใช่ ใช้พลังงานจากไฟฟ้านี่แหละ
ไฟฟ้าเนี่ยแหละนะคะเป็นพลังงานไฟฟ้า DC 24 โวลต์เก็บไว้ในแบตเตอรี่รถยนต์เป็นเหมือนกับของเหลือใช้ด้วยนะ
ก็คือชาร์จปุ๊บก็เก็บไว้ในแบตเตอรี่ก็มีไฟก็เอาไปสูบน้ำเข้านาใช่ไหม
ใช่แล้วก็เป็นพลังงาน เข้าที่นานะคะตัวปั๊มเนี่ยสามารถสูบน้ำได้80
ครับ
ลิตรต่อนาที
อือหือ
ความสูงเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องโหสูงมาก20
ครับ
เมตรอะ
โอ้โห
แล้ว ดูดน้ำได้ลึก8 เมตร
ครับ
ที่สำคัญประหยัดไฟมากเพราะกินไฟแค่350 วัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถสูบน้ำได้ 1,000 ลิตรภายใน10 ถึง 15 นาทีเท่านั้น
โอ้สุดยอดครับแต่ปัญหาคือ
อุ้ย ท่านเก่งมาก
ในพื้นที่เนี่ยมีน้ำไม่ถึง
อ๋อช่วงนี้แล้งเหรอ
<laughs> อากาศเริ่มแล้ง
ไม่ก็เอาที่มีสิอากาศเริ่มแล้งแต่ว่าก็ใช้พอเท่าที่มีเนี่ยนะคะก็ถือว่าดีมากงบประมาณถูกด้วย
ครับ
28,000 บาทใครสนใจนะคะพระครูบอกว่าไปดูงานติดต่อไปที่วัดป่าศรีแสงธรรมกันได้เป็นความรู้
ไม
ท่านไม่ห่วงวิชา
่ ห่วงวิชานั่นเองนะครับ
โอ้ดีมากๆเลยอะนวัตกรรมใหม่
อ่ะ ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมก็เอามาฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาจะพาไปช่วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
ค่ะ ทำอะไร
จับงูเหลือมไปดูครับนี่
เฮ้ย ขนลุกอะ
บุกเข้าไปในเล้าไก่ใช่ไหมเล้าไก่เล้าเป็ดนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เราเป็ด
ครับกลับมาช่วงที่ 2 ของ Thailand Only ครับแหมอยู่ที่ข่าวที่กำลังถกเถียงกันเลยทีเดียว
ค่ะ เมื่อกี้นะตอนเบรกเราก็พยายามจะเถียงกันเรางง
ครับข่าวที่ว่านี้นะครับก็คือข่าวของเจ้างูเหลือมนะครับตัวหนึ่งเนี่ยที่มันบุกเข้าไปในเล้าเป็ด
ค่ะ แล้วเป็ด
และไก่
และไก่อยู่ด้วยกัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพกันก่อนแล้วคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจพร้อมๆกันดีกว่ากับข่าวนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ตัวอะไรเห็นตัวอะไรบ้างดีกว่าเห็นตัวอะไรบ้าง
เห็นเป็ดครับที่เห็นเนี่ยเป็ดก่อน
หนึ่งเป็ดละเห็นอะไรอีก
เห็นไก่ครับ
สองไก่ เห็นอะไรอีก
นะครับแต่ว่าที่ข่าวนี้พาไปชมไม่ได้พาไปดูเป็ดและไก่นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอรัญญประเทศนะครับและหน่วยกู้ชีพอรัญญประเทศกำลังใช้อุปกรณ์นะครับจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่กำลังขดตัวกินไข่เป็ด
ดูอะไรฮะ
อยู่ภายในรังเล้าไก่
อ๋อ <laughs> เริ่มงงแล้วนะคะ
เจ้าของเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเจ้าของเล้าไก่เนี่ยเขาใช้ยางล้อรถยนต์นะครับไปทำเป็นรังให้ไก่และเป็ดเอาไว้กกไข่
เข้าใจละ
โด ยบรรยากาศที่เข้าไปถ่ายทำนักข่าวเข้าไปดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปแล้วก็ จับงูนี่แหละ
ค่ะ
แม่เป็ดเทศเนี่ยนะครับมาด้วยนะแม่เป็ดเทศ
เป็ดเทศนี่ต้องยกมือไหว้ไหมคะสาธุอะไรอย่างเงี้ย
นะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
พยายามต่อสู้กับงูเหลือมอยู่นะครับซึ่งคุณสุพินบูรณะนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าตัวเองได้สังเกตเห็นไก่ไข่และเป็ดไข่ที่เลี้ยงเอาไว้ในคอกเนี่ยหายไปหลายตัว ก็คือไก่กับเป็ดในคอกนี่แหละหายไปหลายตัวนะครับตอนแรกก็คิดว่ามีขโมยมาลักเอาไป
ค่ะ
แบบเหนียวไก่อะเหนียวไก่เหนียวไก่
รักไก่รักไก่อย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่เมื่อตอนเช้าเดินเข้าไปดูที่คอกนะครับก็ต้องตกใจเพราะว่าเจอเนี่ยครับแขกไม่ได้รับเชิญนะครับเป็นงูเหลือมตัวขนาดใหญ่พอสมควรนะครับกำลังขดอยู่ในรังนะครับก็กินไก่อยู่
มาจากรักไก่
กินไก่ไปแล้วนะ
กินไก่คือมันกินไก่เข้าไปแล้วสเต็ปแรกอ่ะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยมาช่วยจับนะครับทั้งนี้หน่วยกู้ภัยใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับก็สามารถจับเจ้างูเหลือมตัวดังกล่าวออกมาได้ซึ่งก็จะนำไปส่งที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำนะครับช่องกล่ำบนนะครับของกรมอุทยานแห่งชาติอำเภอวัฒนานครเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนั่นเองครับ
อ่ะพี่เจี๊ยบอ่านอีกทีหนึ่ง
ฮะ
สรุป
ไม่ได้ละ
คือง่ายๆมันกินไก่เข้าไปแล้วมันกินไก่ที่นี้ที่เนี่ยมันมีทั้งเป็ดทั้งไก่เขาเลี้ยงไว้รวมกันแล้วมันกำลังจะเข้าไปกินไข่เป็ด นะหรือเป็ดไข่นี่ก็คือเป็ดที่เอาไว้สำหรับทานไข่อย่างเดียวไม่ได้กินเนื้อ แต่สุดท้ายยังไม่ทันได้กินไข่
สรุป ก
แต่กินไก่
็ แต่ <laughs> เอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูจบรายการแล้วโทรมาเล่าให้ฟังอีกที
เอาเป็นว่าจับได้ก็จบนะฮะส่วนที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมนะคะไปดูรอยพญานาคดีกว่า
ครับ อันนี
นี่ขนาดหวยเพิ่งออกไปนะเนี่ยก็มีข่าวมาละ
้ สำคัญนะครับ
อันนี้สำคัญจำไว้ดีๆนะฮะจังหวัดตากเลยบ้านแม่กุใหม่ท่าซุงตำบลแม่กุนะฮะ100 กว่าคนน่ะเดินทางไปดูร่องรอยพญานาคพบในวัดดอยพระธาตุเป็นแนวยาวกว่า80
ครับ
เมตร
โอ้อันนี้เรียกว่ามโหฬารบานตะไทยจริงๆนะครับ
โอ้ยาวจริงๆตั้งแต่ปากถ้ำอ่ะที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นถ้ำเก่ายาวไปจนถึงจุดบวงสรวงเลย
ครับ
ร่องรอยนี้นะคะมีน้ำเป็นยางแบบชื้นๆบนผิวทราย
เหมือนแบบมีเมือกมีอะไรตามผิวเหมือน
เหมือนมี เป็นเนี่ยดูตามเนี่ยตามทรายเนี่ยนะฮะ
นะครับ
ผู้ศรัทธาก็เอาเชือกไปกั้นเอาไว้ห้ามคนเดินรับทับรอยพญานาค
ครับ
บางคนเนี่ยก็กราบไหว้พูดถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากรอยนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ชาวบ้านเขาทำพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจดีย์วัดรอยพระธาตุอายุกว่า500
ครับ
ปีที่ถือเป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือได้เพียงแค่วันเดียวคือทำพิธีไปวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นเจอรอยนี้
โอ้ ก็ มีปาฏิหาริย์เลย
นะคะอัศจรรย์เลยนะคะล่าสุดชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ยังคงเดินทางไปดูรอยพญานาคกันอย่างต่อเนื่องแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยจะพกแป้งพกธูปพกเทียนมาด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูพอดีมาหลังวันหวยออกไปแล้วไง
มันต้องลองว่าหน้ามันไกลเหมือนกันนะพูดถึงนะคะความเชื่อ
ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราส่งท้ายเบรกนี้ด้วยครับด้วยพิธีทำสู่ขวัญควายนะครับเพื่อสืบทอดประเพณีโบราณที่จังหวัดน่านนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ว่านี้กันนะครับ
เหรอฮะ ค่ะ
หมู่บ้านอนุรักษ์ควายนะครับบ้านครกคำนะครับตำบลตาลชุมอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรในพื้นที่นะครับร่วมกันทำพิธีสู่ขวัญควายสืบทอดประเพณีโบราณนะครับอันเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ควายไม่ให้สูญหายอีกทั้งเตือนสตินะครับให้เกษตรกรชาวนารู้คุณค่าและสำนึกในบุญคุณของควายนั่นเองครับ
ใช
และเพื่อขอ
่
ขมาขอเข้ามาควายนะครับ ขอสู่มาควายที่ทำคุณประโยชน์แก่ชาวนามาแต่โบราณในพิธีสู่ขวัญควายครั้งนี้เนี่ยได้นำเอาตัวแทนควายเข้าพิธี9ตัวด้วยกันโดยเฉพาะควายตัวเมียนะครับที่มีชื่อนางหน้ายาว
อ๋อ
นางโพงนะครับนางกอย่าโดยหมอทำขวัญเนี่ยจะทำพิธีเรียกขวัญและขอสุมาคารวะนะครับคนที่กระทำสิ่งที่ให้ความเดือดร้อนนะครับพร้อมเครื่องสู่ขวัญและก็ได้สายสิญจน์นะครับกรวยดอกไม้ผูกโยงกับเขาควายนะครับแล้วก็นำน้ำมนต์เนี่ยใส่ลงบนหัวควาย
อืม ค่ะ อืม
จากนั้นก็จะนำหญ้าเนี่ยเอาไปให้ควายได้กินนะครับสำหรับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายแห่งนี้เนี่ยมีควายประมาณ 200-300 ตัว
อืมเยอะนะ
โอ้เยอะนะครับปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงเพื่อการอนุรักษ์ควายนะครับแล้วก็สร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับผู้ที่สนใจมาเที่ยวชมด้วยนั่นเองครับ
โอ้ดีจังเลยถ้าลักษณะเหมือนสู่ขวัญคนอะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆกันแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นวันข้าวเป็นวันชาวนาด้วย
ครับ
วันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะก็ช่วยๆกันประชากรควายจะได้ไม่ลดลงนะคะ
ใช่ครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักทีหนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมานี่แหละเมืองไทยนะครับจะพาไป
อ่ะ ค่ะ
ถ่อแพ
นี่ไง
ล่องแม่น้ำน่านนะครับสองไกด์สาวเรายังอยู่ทำหน้าที่
น้องนาม ที่น่าน
ยังอยู่น่านนะ
<laughs> เดี๋ยวกลับมาค่ะ
<laughs> ครับ